สวัสดีครับ มื้อนี้กับพ่อกับบ่าวศักดิ์เขยใต้ พาเที่ยวอีกคือเก่า มาพาชมบรรยากาศ ช่วงเย็นๆบ้านบ่าวศักดิ์อยู่ บรรยากาศงามพี่น้อง ก็จะมืดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเย็นสบาย ภูเขาพี่น้อง เอ้ยเป็นแต่ภูแต่เขา บ้านบ่าวศักดิ์อยู่ แต่กาแฟพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเย็น ตะวันกำลังจะรับเขา พี่น้อง ตะวันกำลังจะรับเขา ฮ้อน พอด ช่วงเที่ยงฮ้อนพี่น้องเอ้ย สิบกว่าหน่วยต้น ยี่สิบ บรรยากาศช่วงเย็นๆ สบายพี่น้อง บ่ฮ้อนแห้ง ต้นม่วงบ่าวศักดิ์ ม่วงสตอ คนก็รดน้ำทุเรียน ส่วนมากก็สิเป็นทุเรียน ยางกับปาล์มเท่านี้ละ หมากปลูกแซมไป โอ้ยฮ้อนหลายพี่น้อง บรรยากาศ ช่วงเย็นๆ ขุนเขา ป่าไม้ ถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่ง ต้นลิ้นจี่บ่าวศักดิ์ก็มาปลูก ลิ้นจี่จักรพรรดิ บ่เป็นลูก ต้นนี้ก็ ห้าสิบหน่วยพี่น้อง สั่นในเด้อพี่น้องพายางส้ม นี่ก็ปาล์ม ปาล์มพันธุ์ อะไรนะดกดีอยู่พี่น้องพันธุ์สุราษฎร์ ทางยาว ดกดูเจ้าของคน รอบพ่อรอบพ่อเลยพี่น้อง อืมบรรยากาศ วันรับเขามืดแน่พี่น้องเราหมากใส่ นี่แตกหมากของคน แดน หมาก ผมพอสักมาทาง ขึ้นไปพี่ ละสุดหลังเขาพี่น้องเลย ตะวันรับเขาเลย กาแฟกับบวชเลยพี่น้อง กำลังจุดตก บ่าวศักดิ์เสียบพี่น้อง ดินบ่ดีพี่น้องเอ้ย เถื่อล่า กินเพีย เพียหอยมากินเพียหอย ดินแปลงนี่เสื่อมโทรมเฮียง ที่สุด บ่าวศักดิ์มาต่อมือเขา แต่ก่อนใส่ยาใส่เคมีหลาย บ่าวศักดิ์ทิ้งไว้สองปี กำลังฟื้นพี่น้อง กำลังมีไส้เดือน ไส้เดือนกำลังเห็น แต่ก่อนบ่มี กำลังเห็นขวยไส้เดือนพี่น้อง ใส่ดงไส้เดือนก็กำลังมี ก่อนบ่มี โอ้ปรับสภาพดิน กาดกระโหลกกระแตก็มีได้พี่น้องเลย ตกยามมื้อแลงมา ห้องสนั่น กุบ ขาหน่อย ขาหน่อยบ่าวศักดิ์ก็มาแต่บ้าน มาแต่อีสานบ้านเฮา ข่าตำน้ำพริก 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 ตัวนี้จักหน่วยบ่าวศักดิ์บ่ได้นับคือกัน เดี๋ยวอันโฟมห้อง ดัน เป็นเมื่อกี้ ต้นเนาะพี่น้อง กำลังเป็นปีแรก ต้นนี้สิบ หน่วย สิบเอ็ดหน่วย ต้นนี้ สิบเอ็ดลูก ถึงว่าดอกรถพี่น้อง โอ้ต้นลิ้นจี่พี่น้อง ใบใหม่ๆบ่าวศักดิ์ก่อไฟใส่เลย เฮ็ดทม พอได้เฮ็ดทม หยังดอก หญ้าก็บ่อยากสีดมันปานใด มันตัดก็แน่นเกิน ตัดมันก็แน่นแห้งพี่น้องเอ้ย หมากบ่าวศักดิ์มาปลูก สามปี สองสามปี หมาก ปลูกหลายปีพี่น้อง เฮ้ย บรรยากาศใต้ร่มไม้ ที่บ่าวศักดิ์อยู่ มาก็มาพักนี่พี่น้อง มาแต่บ้านก็ดี พักนี้ กับอีแก่บ่าวศักดิ์ เพื่อนคู่ใจ ส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามารับชม ช่องบ่าวศักดิ์เขยใต้พาเที่ยว นี่คือบรรยากาศ บ้านที่บ่าวศักดิ์อยู่ จริงๆมันสวยกว่านี้พี่น้องเอ้ย ข้างนอกมันสวย เดี๋ยวบ่าวศักดิ์สิไปถ่ายให้เบิ่ง อ้าวนี่มันมืดละเดี๋ยวบ่าวศักดิ์ออกไปถ่าย ว่างๆก่อนบ่าวศักดิ์บ่ว่างเลยช่วง อย่างนั้นแต่แนวเดียวนี่ ปลาก็บ่ได้เที่ยวขึ้นเบิ่งหนอนอยู่คือเก่า โอ้ยมันเฮ็ดยากพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ